มีช้างด้วย โอ้โห ถ่ายรูปกับช้างไหม โอ้โห มีช้างสามสี่เชือกแน่ มียีราฟด้วย มีเครื่องบินด้วยเหรอ
ได้มีคนกินด้วย
อ๋อ โห เครื่องบินรบนี่แบบนี้ ใช่ไหม
ใช่เขามีนก
อ่ะถ่ายรูปกับพ่อพงหน่อย ถ่ายรูปกับพ่อพงหน่อย เสียดายอ่ะนั่งถ่ายรูปหันหน้ามา หันหน้ามาผมจะถ่ายรูปให้ ให้เห็นเครื่องบินด้วย อ่ะหนึ่งสอง
เขามีนกเหรอ
ครับ
เขาจะไม่เขามีนกน่ะ
โอ้โหนี่รายละเอียด อ๋อ มีร่มให้ด้วยนะคะ แต่ว่าลืมหยิบมานะ น้องพีครับ ยักษ์เขียว ไปถ่ายรูปกับยักษ์เขียว นี่ไง แข็งแรง
เอาเดี๋ยวกลางเราอยู่หัวมัน
น้องครับ น้องมายืนนี่ ตรงขายักษ์เขียวนี่ ตรงเท้านี่ อ่ะมองมา ตรงนี้ มายืนตรงนี้ครับ อ่ะน้องพีพีมายืนตรงนี้ครับ อ่ะยืนตรงนี้หันหน้ามาหาแม่บุ๋มใช่
ถ้ามัน
หันหน้าหาแม่บุ๋ม อ้าวหนึ่งทอง
น้ำแดดร้อนแก
<laughs> อ่ะแดดร้อนเกินไป โอ้
มด
ตัวมดน่ารักมากเลย น้องพินมดน่ารักมากเลย ยีราฟแฟนซี ดูมดสิ ร้อนมากเลย มีหมีแพนด้า ชอบตัวนี้น่ารัก โอ้ ไหนกระต่าย นู่นกระต่ายอยู่นู่น
ตัวนี้มันไม่มีกระต่าย
ไหนตัวกระต่าย โอ้
ไม่มีตัว
น้องพีทอันนี้อะไรตัวหมูอะไรนะเนี่ย หมูอะไรนะ ตัวหมูอะไรการ์ตูนอะไรฮะ
ตัวอะไร
การ์ตูนอะไรนะ ตัวหมูอะไรสักอย่าง
จะรอท็อปไทย
ชลอท็อปโอ้โหมีชลอท็อปด้วย
มีในสักยาและที่เล็กในสักยาอีกตัวนึง
มีทีเล็ก
ที่เล็กอีกตัวนึงชะลอทำอีกตัวนึง ได้อย่างที่หน้าทางหน้า มีเล็กมีที่เล็กด้วย
มีชลอท็อป <laughs> ชลอท็อป มีรถถัง โอ้โหรถถังคันใหญ่
แม่น้องอยากกินรถถังคันนี้คันใหญ่นะ
นี่ตัวนี้น่ารักนี่สกัง
ฮะ
น้องยืนถ่ายรูปกับสกัง ตรงนี้ครับอ่ะถ่ายรูปกับสกังอ่ะยกนิ้วด้วยยกมือด้วย หนึ่งสอง โอเค
ไปรถผมกับรถถังนะ
น้องมาถ่ายรูปตรงนี้อ๋อรถถังเล็กคันเล็ก
มีคันใหญ่ด้วย
คันใหญ่ก็มี เอามานั่งตรงนี้ นี่นี่มานั่งตรงนี้
อะไร แมวใครกง เอากง แมวแมงมุม
น้องมานั่งตรงนี้นี่นี่นี่แม่ผมถ่ายรูปให้
แมง แมงแมงมุมจะไปได้แมงเดียว
มองแม่ผมหน่อยหนึ่งจอง แม่ผมอยากได้รูปตรงนี้อ่ะน้องพีชยืนตรงนี้ได้ไหม แม่ผมอยากได้รูปตรงเนี้ย แล้วแม่หมูอยากได้รูปตรงเนี้ยยืนก่อนแล้วทำมือสองนิ้ว เนี่ยแม่ผมจะถ่ายรูปคู่กับดากอนโอ๊ยแม่มึงไงหลัง เร็วๆแม่ผมจะถ่ายรูปคู่กับดากอน ยืนเฉยๆยืนนิ่งๆหนึ่งสอง
แมงจะไปได้แมงจะตกลงมาน่ะ